นานอยู่นะคะนานมากอ่ะ
แล้วตอนนั้นนัดพี่เอื้อมทางไหนเฟซเหรอ
โทรมาดูทางเฟซแล้วก็โทรมา
หนูจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าตัดเล็บแบบไหนหนูห้ามแกะเล็บ ห้ามตัด โค้งเข้าไป เวลาถ้าหนูเจ็บๆหนูก็บอกแม่ ก็แค่เราตัดหนังข้างๆออกแบบเมื่อกี้แบบข้างโน้นนะคะ เล็บขบเกิดจากการเราตัดโค้งเข้าไปลึก เราตัดแบบพอดี ถ้าเราตัดโค้งเข้าไปลึกมากๆหนังข้างๆมันเยอะเวลาเราไม่ได้แช่น้ำแล้วหนังมันแห้งแข็ง ใส่รองเท้าเราก็จะเจ็บพอเจ็บเราก็จะเป็นเล็บขบ ถ้าเราเลี้ยงเล็บให้ยาวออกมาตัดตรงเราจะไม่เป็นนะคะ เวลาหนูไปโรงเรียนหนูก็สามารถ ทำแผลได้ปกติแต่ถ้าหนูไม่ทำแผลหนูไปใส่รองเท้าโดนกดมากๆมันก็จะอักเสบนะคะ ปิดแผลแบบที่ป้าแนะนำนะ อันนี้ก็เหมือนผ่านการเป็นหนองมาเหมือนกันเวลาเจ็บเข้าไปในข้างเนี่ยค่ะอาจจะเป็นหนังตรงนี้เราก็แค่หนีบหนังออกเขาก็จะไม่เจ็บ ของลูกเท้าค่อนข้างที่จะ กว้างหน่อยแต่เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปตัดเข้าโค้งลึกนะคะ ตัดอย่างนี้นะลูก หนูเจ็บหนูบอกป้านะ ไม่ค่ะลูกไม่เจ็บ ถ้าหนูเกรงหนูไม่ต้องดูหนูเล่นเกมไปได้เลยนะ ตรงนี้มันเป็นไตแข็งนิดนึง นิดนึงลูก
นิดเดียว
นิดเดียว ก็เล็บมันไปอยู่ในเนื้อแล้วไง ออกแล้ว <laughs> ออกแล้ว เนี่ยเห็นไหม เล็บมันไปอยู่ใต้เนื้อ แล้วมันก็แข็งมันก็เลยจะกลายเป็นหนังอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะลูก
ทน
เสร็จหนึ่งข้างอ่ะข้างนั้นเดี๋ยวป้าจะพ่นให้ นี่ดู อ่ะโล่งไหมคะ เมื่อกี้ถ้าเราไม่เคลียร์หนังชิ้นที่สองออกหนูก็ไม่หายนะเดี๋ยวหนูก็จะกลับมาเป็นอีกนะ อันนี้หนูนิดนึงนะคะลูก
พ่อ
แล้วขอ ให้พ่อช่วยหนูด้วยใช่ไหม หนูเก่งมากเก่งแบบเมื่อกี้นะ ถ้ากลัวหนูไม่ต้องดูหนูหลับตา นิดเดียว ยังลูกยัง
สะเทือนสะเทือน
เลย ยัง
กดไว้กดไว้กดไว้ฮึบฮึบ
อุ้ยลูกเก่งออกแล้วนี่ไง แค่นี้เอง แหมพอพ่อมาร้องเลย นี่หนูดูหนังพวกนี้ต้องเอาออก อันนี้ป้าต้องลอกหนังอย่างนี้ออก หนูเก่งที่สุด
ปวดแล้ว พ่อขำเดี๋ยวแม่จัดการให้
อ๋อพ่อขำ เดี๋ยวไปจัดการพ่อนะพ่อขำ ก็พ่อไม่กล้าแบบสงสารไงเดี๋ยวพ่อบอกสงสารแล้วเดี๋ยว
หนูร้องไห้
ร้องไห้กันทั้งพ่อทั้งลูกเลยทีนี้ของหนูแค่นี้เองลูก น่าสงสารพ่อขำอ๋อต้องให้พ่อโอ
หายแล้ว
แล้วยิ่งโอหนูยิ่งร้องเลยพอหนูร้องทีเนี้ยป้าก็ทำเล็บให้หนูไม่ได้ แล้วป้าเห็นเด็กร้องไห้ไม่ได้ด้วยแล้วป้าร้องไห้ตาม เนี่ยแค่นี้ลูกเสร็จแล้ว เล็บที่แทงหนูตรงนี้ออกแล้ว อ่ะหนูโล่งไหม เสร็จแล้วแค่นี้